ที่สงขลากันบ้างไปกินขนมแพนเค้กโบราณเป็นแบบของไทย
อืม
ไม่ใช่ของฝรั่งหน้าตามเป็นยังไงไปดูพร้อมกันฮะ
อ่า
ที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับบริเวณปากทางเข้าตลาดทรัพย์สินพลาซ่าเขตเทศบาลนครสงขลาอยู่ในอำเภอเมืองนะจังหวัดสงขลานั่นแหละครับ
จ้า ค่ะ
ค่ะ
ขนมไทยโบราณป้ายเบอร์เธอเห็นไหม
จ้า
อ่ะไปกันครับขนมโบราณ ที่ผมพูดถึงเขาเรียกว่าขนมปำจี
ปำจี
ปำจีคืออะไรเขาบอกว่ามันคือแพนเค้กโบราณของไทย
อ่า
ของฝรั่งเขาก็มีใช่ไหมแพนเค้ก
ใช่ใช่
ของเราก็มีเหมือนกัน เนี่ยฮะเป็นของนางสุนทรีเถนว่องและนางพัสวดีทองมาทั้งสองเป็นเพี้ยนสีกัน
เพื่อนซีกัน
เพื่อนครับ แล้วก็ขายอยู่ด้วยกันแบบนี้ขายขนมปำจีหรือแพนเค้กโบราณของไทยเขาบอกว่าขายมานานแล้วนะ คือเขาเอาแป้งข้าวเจ้ามาปรุงรสแล้วใส่ไข่ไก่แล้วกวนผสมกันทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็เทลงไปในกระทะร้อนๆแบบนี้แป้งสุกแล้วก็ม้วนๆๆๆๆเป็นแผ่น แล้วข้างในมันมีไส้มะพร้าวอ่อนฮะคุณนึกภาพดูนะความหอมของแป้งไปพร้อมๆกับความหวานมันของมะพร้าวอ่อน
อืม ค่ะ อืม
โอ้แค่คิดแล้วก็น้ำลายสอขอกลืนน้ำลายก่อนดังเอี๊ยด
โอ้ใช่ไหม เอือก
อ่ะเขาบอกว่ารูปทรงของมันมันจะคล้ายๆกับขนมโตเกียวนั่นแหละเวลาม้วนๆออกมา
ม้วนๆน่ะเหรออ๋อเหมือน
มันจะมีไส้ข้างใน
ก็คล้ายๆทองม้วนเหมือนกันไหมคุณว่า
ก็มีอารมณ์คล้ายๆทองม้วนด้วยนะครับ
เออทองม้วนสดอ่ะใช่ไหม
อารมณ์ประมาณนั้นเพราะทองม้วนถ้าจริงๆมันจะกรอบๆแต่ถ้าทองม้วนสดมันก็จะนุ่มๆหอมๆอารมณ์คล้ายๆทองม้วนสดเลยแต่อย่างนี้ฮะดูไปดูมาเนี่ยมันก็มีความบางของแผ่นแป้งอยู่นะ
เนี่ย มันจะนิ่มๆเออใช่ไหม เนาะ ใช่
แต่ทำบางๆเนี่ยเพื่อให้ได้ความหอมนุ่มเท่านั้นเอง
อืม
แล้วต้องการให้ได้รสชาติของไส้ที่มาแบบแน่นๆคือไส้มะพร้าว
อุ้ย น่ากินอยู่นะ
เรียกได้ว่าเป็นขนมที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่โบราณสมัยนี้หาทานยากแล้วนะครับ
อืม
ร้านของคุณป้าเขาเนี่ยจะขายขนมปำจีที่ราคา5ชิ้น20 บาท
โอ
โอ้ยราคาดี
้
นะโอ้ไม่แพงใครอยากกินขนมปำจีสูตรโบราณและขนมโบราณอื่นๆของทางร้านเขามีขายนะฮะและทำใหม่สดทุกวันตรงนี้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แวว
ค่ะ
อยู่ทางสงขลา
อุ้ย จ้า
ไปอุดหนุนกันนะคร
มีขั
บ
จ๋าไปแน่นอน
นมรังผึ้งด้วยนะ มีขนมรังผึ้งด้วยเมื่อกี้
ขนมรังผึ้งนี่ดี
ก็คือถ้าเป็นแบบว่าต่างประเทศก็คือวาฟเฟิล
อ่า
ขนมแบบไทยๆก็เรียกว่ารังผึ้งใช่ไหมแล้วคุณดูวิธีหยอดแป้งอ่ะคือมันเป็นกระทะหลุมอ่ะต้องทำยังไงให้มันแบบกลิ้งให้แป้งมันเนียนแล้วเข้ากัน
ครับ ฝีมือ
อ๋อ
เท่านั้นเลย
ค่ะ
ต้องฝีมือเท่านั้นจริงๆ
จริง สุดยอด